ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย
เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย
และเราทั้งหลาย
และเราทั้งหลาย
ชอบซึ่งธรรม
ชอบซึ่งธรรม
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์ใด
พระองค์ใด
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้นแล
พระองค์นั้นแล
ได้อุบัติขึ้นแล้ว
ได้อุบัติขึ้นแล้ว
ในหมู่มนุษย์
ในหมู่มนุษย์
ชาวอริยกะ
ชาวอริยกะ
ในมัชฌิมชนบท
ในมัชฌิมชนบท
พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์
พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์
โดยพระชาติ
โดยพระชาติ
เป็นโคดม
โคดม
โดยพระโคตร
โดยพระโคตร
เป็นบุตรแห่งสักยะ
เป็นบุตรแห่งสักยะ
เสด็จออกบรรพชาแล้ว
เสด็จออกบรรพชาแล้ว
แต่สักยสกุล
สักยสกุล
เป็นผู้ตรัสรู้ พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ในโลก
ในโลก
กับทั้งเทวโลก
ทั้งเทวโลก
มารโลก พรหมโลก
พรหมโลก
ในหมู่สัตว์
ในหมู่สัตว์
พร้อมทั้งสมณพราหมณ์
พร้อมทั้งสมณพราหมณ์
พร้อมทั้งเทวดา
พร้อมทั้งเทวดา
และมนุษย์
และมนุษย์
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ทรงเป็นพระอรหันต์
ทรงเป็นพระอรหันต์
เป็นผู้ตรัสรู้ชอบ
เป็นผู้ตรัสรู้ชอบ
ได้โดยพระองค์เอง
ได้โดยพระองค์เอง
เป็นผู้ถึงพร้อม
เป็นผู้ถึงพร้อม
ด้วยวิชชาและจรณะ
ด้วยวิชชาและจรณะ
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว
เป็นผู้รู้แจ้งโลก
เป็นผู้รู้แจ้งโลก
เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ
เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษ
ที่สมควรฝึก
ที่สมควรฝึก
ได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า
ได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า
เป็นศาสดา
เป็นศาสดา
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
เป็นผู้ตื่นแล้ว
เป็นผู้ตื่นแล้ว
เป็นผู้เบิกบานแล้ว
เป็นผู้เบิกบานแล้ว
เป็นผู้มีความเจริญ
เป็นผู้มีความเจริญ
จำแนกธรรม
จำแนกธรรม
สั่งสอนเวไนยสัตว์
สั่งสอนเวไนยสัตว์
โดยไม่ต้องสงสัยแล
โดยไม่ต้องสงสัยแล
บัดนี้เราทั้งหลาย
บัดนี้เราทั้งหลาย
มาถึงวันวิสาขบูชา
มาถึงวันวิสาขบูชา
อันเป็นที่รู้กันทั่วไปว่า
อันเป็นที่รู้กันทั่วไปว่า
เป็นวันที่ประสูติ
เป็นวันที่ประสูติ
วันตรัสรู้
วันตรัสรู้
และวันปรินิพพาน
และวันปรินิพพาน
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
จึงมาประชุมกัน
จึงมาประชุมกัน
ในที่นี้
ในที่นี้
ถือเครื่องสักการะ
ถือเครื่องสักการะ
มีธูปเทียนเป็นต้นเหล่านี้
มีธูปเทียนเป็นต้นเหล่านี้
ทำกายของตนเอง
ทำกายของตนเอง
ให้เป็นดังภาชนะ
ให้เป็นดังภาชนะ
รองรับเครื่องสักการะ
รองรับเครื่องสักการะ
ระลึกถึงพระคุณ
ระลึกถึงพระคุณ
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น
พระองค์นั้น
ตามความเป็นจริง
ตามความเป็นจริง
บูชาด้วยเครื่องสักการะ
บูชาด้วยเครื่องสักการะ
ตามที่ได้ถือไว้แล้ว
ตามที่ได้ถือไว้แล้ว
จากทำพระทักษิณ
จากทำพระทักษิณ
ซึ่งพระปฏิมากรนี้
ซึ่งพระปฏิมากรนี้
สิ้นวาระสามรอบ
สิ้นวาระสามรอบ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ขออัญเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขออัญเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า
แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานไปแล้ว
แม้เสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้ว
ยังทรงปรากฏอยู่
ยังทรงปรากฏอยู่
ด้วยพระคุณสมบัติ
ด้วยพระคุณสมบัติ
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
จะพึงรู้
จะพึงรู้
โดยความเป็นอตีตารมณ์
โดยความเป็นอตีตารมณ์
ขอจงทรงรับ
ขอจงทรงรับ
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ถือไว้แล้วนี้
ถือไว้แล้วนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
พุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธา มนุสสานัง พุทโธ ภะคะวา อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชา
จรณะสัม
ปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัม
มัสสะ
รติสัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวา อิติปิโส
ภะคะวา
อะระหัง สัมมา
สัมพุทโธ
วิชชา
จรณะสัม
ปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัม
มัสสะ
รติสัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวา อิติปิโส ภะคะวา
สัมมาสัมพุทโธ
วิชชา สุขโต โลกวิทู อนุต
ตโร ปุริสธัมมัสสาร
ติสัตถา เทวมนุส
สานัง
พุทโธ ภะคะวาติ สวาก
ขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก
เอหิปัส
สิโก โอ
ปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สวากขาโต
ภะคะวะตา ธัมโม สัน
ทิฏฐิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สัน
ทิฏฐิโก
อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจ
จัตตัง เวทิตัพ
โพ วิญญูหีติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิ
ปัสสิโก
โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เว
ทิตัพโพ วิญญูหีติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
สันทิฏฐิโก
อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ
วิญญูหีติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัส
สิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง
เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สวากขาโต ภะคะวะตา
ธัมโม
สันทิ
Ṭhitiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri
purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato
sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno.
เดี๋ยวไปเอาในเพจ
โอเค ป้ามาเร็ว มาหาถ่ายให้โยมพี่ทั้งหลาย หรือจะเรียกโยมป้าก็ได้
โยมป้า
โยมมาขึ้นมา แล้วก็ปัก
มันยังไม่จบเลย
ปักธูปเทียนและไอ้กรวยที่เหลือ